คือมีตาชั้นเดียว ต้องติดตาสองชั้นตลอดเวลา ซึ่งมันดูไม่เป็นธรรมชาติ
ไม่เป็นธรรมชาติ
แตงกวาค่ะ ปัญหาของแตงกวาวันนี้ก็คือมีตาชั้นเดียว เลยทำให้เวลาไปแสดงหรือถ่ายแบบแต่งหน้าต้องติดตาสองชั้นตลอดเวลา ซึ่งมันดูไม่เป็นธรรมชาติ วันนี้แตงกวาก็เลยตัดสินใจมาทำตาสองชั้นที่ Unicorn Clinic จะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มชั้นตาธรรมชาติแบบไม่โป๊ะกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ไวมาก แผลเล็กบวมน้อยไม่เจ็บเลยดูเป็นธรรมชาติสุดๆ ใครที่มีปัญหาเรื่องดวงตาสามารถเข้ามาปรึกษาได้ที่ Unicorn Clinic นะคะ บ๊ายบาย